ช่วงกินเที่ยว Around the World ป้านี่เรามาถ่ายทำอะไรเนี่ยช่วงเที่ยวปกติเราแต่งตัวหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ
อ้าว
นี่มาที่ไหนเนี่ยปะ
วันนี้ยืนอยู่ที่ใจกลางเยาวราชไง
อ๋อ
แล้ววันนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
ทำไมครับ
ที่เราแต่งตัวหล่อแบบนี้เนี่ยเพราะว่าผมจะพาคุณมาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ครับผม
อยู่ใจกลางเยาวราชเลยนะครับ
ครับผม
โรงแรมนี้ชื่อว่า Chinatown Hotel
ครับผมแล้วยังไงอะป้าแล้วก็ต้องแต่งตัวหล่อขนาดนี้ทำไมก็เดี๋ยวเราต้องอยู่
อ้าว
Chinatown อยู่เยาวราช จะพักที่นี่เราตกกลางคืนก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาของกินต้องไปต่อคิวเหงื่อออกเหม็นควันควันลมโอ้โหเยอะแยะมากมาย
โอ้ ไอ้นี่ก็เรียกเด็กๆมากับป้าเนี่ยป้าซื้อแพ็กเกจโรงแรมนี้
ทำไมอ่ะ เออ
ทุกอย่างสบายโรงแรมนอนสบายที่สำคัญอยากจะกินอะไรในเยาวราชเดี๋ยววันนี้จัดให้มากินที่โรงแรมแห่งนี้เลย
เฮ้ยได้เหรอ
โอ้โหเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันเลย
ป่ะ
ไปเลยครับ นี่เข้ามาด้านในนี้นะโรงแรมเนี่ยบอกก่อนเลยมีอย่างหนึ่งที่คุณต้องเข้ามาถ่ายรูป
ครับ
นี่ก่อนเช็คอินนะ
อะไรอะเนี่ยอะไร
นี่คือ
รถม้า
รถลากรถม้าไม่มีม้ารถลาก
อ๋อรถม้า รถลาก
นี่เป็นรถลากที่อายุยาวนานมากหลายหลายสิบปีที่แล้วเลยนะ
อันนี้นี่คือสมัยก่อนเขามีใช้
ใช่แล้วเยาวราชสมัยก่อนเนี่ยใช้รถลากแบบนี้หมด
นี่คือ ต้นแบบ แบบนี้
ไม่ใช่ต้นแบบคันดั้งเดิมก็ยังอยู่อันนี้คือดั้งเดิม
ใช้แบบ แล้วก็นี่เป็นโรงแรมที่ตอนนั้นเปิดครั้งแรกรูปด้านหลังนะฮะก็มีให้เราได้ดูกันนะเดี๋ยวเราไปเช็คอินดีกว่าปะ
ใช่แล้ว อ่ะ ไป มาถึงก็เช็คอินเรียบร้อยขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ ขอบคุณนะ
นี่ครับรับกุญแจเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่า แพ็กเกจที่ผมกับนิกมา พักแรมในคืนนี้ก็เรียกพักแรมนะ
ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่เนี่ยนี่ต้องนิกต้องจ่ายปะเนี่ย
เฮ้ยผมจ่ายเอง
จ่ายแล้วเหรอ
ยังไม่ผมจ่ายมาซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเค
ราคา 1,488 บาทเท่านั้น
โอ้โห
คืนละ 1,488 บาท
แล้วนี่เดินออกไปของกินเพียบเลยนะ
เดี๋ยวมีโปรแกรมอะไรอยู่ในนี้เรียบร้อยเป็นแพ็กเกจเลย
ไปเดี๋ยวเราไปดูไปชมความสวยงามของห้องเขาดีกว่า นี่ครับป้า
อ้าวโอ
เชิญเลย้ฮะ
ย นี่ครับผมอยู่ Chinatown อยู่ใจกลางเมือง นี่ครับผมเป็นไงเข้ามาถึงในห้องแหมนอนนั่งเล่นสบายเลยนะต้องบอกว่าละไอโรงแรมแห่งนี้เนี่ยอยู่ใจกลางเลยนะ
ครับ
ห้องขนาดนี้อยู่ที่ใจกลาง Chinatown นี่ก็ถือว่าหรูเลิศสะดวกแล้วก็โอโถงเลยล่ะในโรงแรมแห่งนี้เนี่ยในยุคสมัยที่ผมเป็นเด็กแบบเด็กมากๆหรือรุ่นพ่อผมเนี่ย โรงแรมแห่งนี้ ถูกเรียกขึ้นหรือตั้งชื่อหรือคนที่ชาวจีนเชื้อสายไทย
ครับ
รู้จักกันในนามของ7ชั้น นั่นก็คือโรงแรม7ชั้น
อ่า
หรือเป็นตึก7ชั้นที่สูงที่สุดในเยาวราชในยุคอดีตนะ
ครับ
ความหมายของ7ชั้นในสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตึกสวรรค์ชั้น7 สวรรค์ชั้น7ในที่นี้ก็คือเป็นที่แบบพักผ่อนด้วย
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่แบบเหมือนกับเป็นแหล่งบันเทิงเล็กๆน้อยๆในยุคนั้น
อ่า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 
เขาถึงเรียกว่าสวรรค์ชั้น7เมื่อเวลามันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
การเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับ ที่แห่งนี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
จนทุกวันนี้เนี่ยได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นโรงแรม
อ๋อ
ตอนแรกที่ผมมาที่นี่เนี่ย ผมก็อยากจะรู้ว่าโรงแรมเนี่ยเขาสร้างได้ยังไงเมื่อประมาณเกือบร้อยเป็นร้อยปีที่แล้วอะ
อืม อืมอืม
ทำให้ตึกนี้เป็นตึกที่ผมบอกเลยว่าต้องอนุรักษ์เอาไว้
อ่าครับผมใช่
จำได้ไหมคุณไปเที่ยวหมาเก๊า
อืม
ผมพาลูกชายผมไปนอนโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดและเป็นบ่อนคาสิโนแห่งแรก ของหมาเก๊าโรงแรมนั่นคลาสสิกไหมลิสบัว
ลิสบัวไม่ใช่เดอะบัวลิสบัว
6-70 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เวลาเราไปนอนโรงแรมที่เก่ากว่าเยอะ
อันนี้เก่ากว่า อันนี้เก่ากว่า
เวลาเราได้มีโอกาสไปนอนโรงแรมแบบนี้ เราจะรู้สึกว่า proud อ่ะแม่งเจ๋งอ่ะ
ใช่
มันเจ๋งว่ะแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณมานอนที่นี่ในอดีตนี่ในยุคที่การท่องเที่ยวรุ่งเรือง คุณไม่มีโอกาสที่มาพักได้อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเต็มอย่างนี้ทั้งปี
ครับผม ครับผม
แต่ในปัจจุบันนี้โรงแรมนี้เขาจัดโปรโมชั่นให้คุณ
ใช่
โปรของเขานี่นะครับ เราพักกันอย่างนี้2คนนะ
อ่า
พ่อลูกเนี่ย
อ่าฮะ
คืนหนึ่งแค่ 1,488 บาท
โอ้โห
เท่านั้น
สองคนนะ
2คน
ไม่ใช่คนเดียวสองคนนะฮะ คือ
1,488 บาท
ห้องเนี้ยสนนราคาอยู่ที่1,488 บาท
แล้วมีแพ็กเกจอะไรมากมาย
อ๋อมีอย่างอื่นพ่วงไปอีกเหรอ้
เอ ยอย่างที่ผมบอกไว้ไง
เออ
คุณมาเยาวราชคุณก็ต้องหาของกินอร่อยอร่อยที่เยาวราชแต่ก่อนนี้คุณต้องไปเดินเข้าแถวไปรอนู่นรอนี่ไปต่อแถวรอกินข้าวต้มชามหนึ่งก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง
เออ
หัวก็เหม็นเสื้อก็เหงื่อก็ออก
อ่าฮะ
ถ้าคุณมาตามแพ็กเกจที่ผมแนะนำนี้นะ
ครับ
มื้อเย็นเขาจัดอาหาร1คอร์สร้านอร่อยแถวนี้จัดมาวางอยู่ที่โต๊ะ
อ๋อ
รอให้เรากินได้เลย
โอ้
โรงแรมก็จัดไว้ให้เรา1มื้อ
โอ้
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บนายอ้วน
โอ้โห
นะครับมีนี่เลยข้าวแกงนายโย่งเคยกินเปล่าโอ
โอ้โห บอกเลยนะว่าคนนี้
้
มาหลายรอบแล้วไม่ได้กินหลายรอบหมดประจำเลย
น้ำเต้าหู้ก็มี
โอ้
เรียบร้อยไปหมดเลย
มีหมดเลยนะ
มีครัวละไมด้วย
เฮ้ยครบเลย
โอ้ยดังเลยที่สำคัญมีทุกอย่างที่ทางโรงแรมเนี่ยเขา set up ไว้เรามีชาตามือด้วย
เฮ้ย
เอ้ยชาตามือนี่ต้นตระกูลก็อยู่นี่นะ
เฮ้ยอย่างนี้
เอ้ยตระกูลเนี่ยอยู่นี่เลยเนี่ยได้เวลาแล้วเดี๋ยว
ถึงเวลาแล้วเหรอ
ทางโรงแรมเขาจัดอาหารมาแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันเลย
บ้าบ้านอนแป๊บนึงได้ไหม
ทำไมฮะ อะไรวะ
นอนแป๊บนึงขึ้นมาขนาดนี้แล้ว
เอ้ยเฮ้ยไปเถอะได้เวลาแล้ว
นอนแป๊บนึง
เอ้ยไอ้นี่ก็ขี้เกียจจริงๆไปไปไป นี่เฮ้ยก๋วยจั๊บนายอ้วนรออยู่นะเว้ย
ไม่นอนจริงเหรอ ไปต้องไปจริง
เฮ้ยข้าวแกงนายโย่งเว้ย
โอ้โห
โอ้ทุกอย่างเลยนะชาตามือก็มีนะ
โอ้ย
นั่งกินในห้องแอร์นะเว้ย
โอเค
สบายมาก
เรื่องของกินยอมป้าเด้
จัดให้
ป้า โอ้โหป๊า
ทำไมครับ
ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้จัดเต็มมากเลยเป็นไงผมชวนคุณมากินข้าวคุณจะนอนนี่คือเมนูที่คุณจะได้กินดินเนอร์ที่โรงแรมแห่งนี้
โอ้โห ไม่นี่คือเขาออกไปซื้อมาให้เราหมดแล้วเหรอ
ใช่สิ
นี่คือเขาคัดสรรมาให้เราดีขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องบอกก่อนว่าในแพ็กเกจ 1,488 เนี่ยทางโรงแรม Chinatown เนี่ยเขาได้วางแพ็กเกจไว้ว่าตอนเย็นของมื้อนี้
ครับ เออ
เราจะได้ทานอาหารเซตนี้
โอ้โห
อยากรู้ไหมเซตนี้มีอะไรบ้าง
โอ้โหไม่ต้องอยากรู้เลยนะนิกได้กินแล้ว อันนั้นมากินบ่อยมากเลยมาทีไรไม่เจอแกตลอดเลยนายโย่งอ่ะ
คืออะไร อ๋อนี่เลยถ้าพูดถึง
แกงกะหรี่นายโย่งอ่ะ
นี่คือเมนูแรกอย่างที่นิกบอกนี่แกงกะหรี่นายโย่งนะครับ
อันนี้นี่นะท่านผู้ชมบอกเลยว่าใครกินเนื้อนะแกงกะหรี่ร้านนี้คือ the best
The best นะครับ
จริง
บอกเลยว่าไม่ต้องไปยืนเข้าแถวอีกแล้วถ้าคุณมายืนเข้าแถว
ใช่ฮะ
คุณเชยอ่ะเชยระเบิด
ไม่ต้องแล้ว
เชยระเบิดระเบ้อเลย
ไชน่าทาว
เพราะว่า
โฮเทลก็จัดให้
เขามีมุมมองในการทำการตลาดที่น่าสนใจ
ถูกต้อง
ค่ำคืนนี้คุณดูแล้วคุณต้องมาโดยด่วน
เออ
แกงกะหรี่นายโย่งคือหนึ่งนะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยปะ
นี่คือก๋วยจั๊บนายอ้วน
โอ
ก๋วยจั๊บร้านที่อยู่ตรงหน้าโรงหนังนะ
้ อ่าฮะ
ร้านนี้นี่ปกติโอ้โห บอกเลยว่าถ้าคุณโอ้โหแน่นมาก
คิวแน่น ถูกต้อง
นี่คุณอยู่ที่โรงแรมเขาซื้อมาให้เลย
ครบหมดเลย
นี่ครับปาท่องโก๋เสวยนะครับ
โอ้โห
ดูเลยครับ
นี่คือต่อคิวนานนะเนี่ยพวกนี้แต่ละอย่าง
เฮ้ยนี่ไม่ต้องต่อเลยถึงเวลาคุณจะกินกี่โมงบอกเวลาเดี๋ยวเขาจัดให้
อ๋อคือจริงๆเราสามารถแจ้งไว้ได้ว่าเราจะกินลงมากินเวลากี่โมง
มันเป็นเซตของเขาแล้วเราทานกี่โมงก็ว่ากันไปนี่ร้านนี้
โอ้โห
ขนมปังปิ้งอาแปะ
อันนี้โอ้โหไม่รู้จักไม่ได้แล้ว
ปกติกินนี่นะอารมณ์เสียมากเลยยืนรอ2
อะไรนะ
ชั่วโมง
เจ้าเก่าเยาวราชใช่ป่ะอะไรเนี่ยโอ้โห
นี่อีกร้านหนึ่งร้านนี้ก็โคตรดังเลยครัวพลไม
อะไรอ่ะอ๋อ
นี่วันนี้เป็นราดหน้าร้านครัวพลไมนะ
ร้านหน้าเขาดังร้านหน้าเขาดังร้านหน้าเขาดัง
แล้วก็มีเฮ้ยไอ้นี่มาเยาวราช
มีน้ำเต้าหู้
ต้องกินน้ำเต้าหู้ซอยแตงนาม
เอ อ ใช่
ทั้งหมดนี้ยังไม่หมดนะเดี๋ยวมีของหวานปิดท้ายด้วย
เฮ้ยมีอีกเหรอ
มีของหวานปิดท้ายด้วยที่สำคัญมากกว่านั้นใครที่สมมุติว่าไม่ได้มาพักที่โรงแรมแห่งนี้เป็นคนกรุงเทพหรือมาพักที่อื่นก็แล้วแต่
โอ้ ครับ ฮะ ครับผม
มาเที่ยวกรุงเทพตกเย็นไม่อยากไปยืนอารมณ์เสียต่อคิว
เออ
โทรมาที่โรงแรมแห่งนี้เลย
อ่าฮะ
booking อาหารที่คุณอยากจะทาน
ก็ได้เหมือนกัน
แล้วคุณพาครอบครัวคุณมาดินเนอร์แบบนี้แล้วคุณสั่งเลยวันนี้อยากกินนี่ทางโรงแรมเขามีบริการจัดให้
คือถ้าเป็นคนจรเดินแถวนี้หรือว่าแบบจะมา
ขาจร
มาเดินเล่นไม่รู้อะไรแต่ว่าพอได้ยินพ่อลูกแล้วอยากจะมาใช้บริการเซตนี้แต่ว่าไม่อยากมานอนเขามีราคาให้
อ่ะ ครับผม
800 188 บาทเท่านั้น
ได้หมดเหมือนกัน
ได้แบบนี้หรือว่าอยากจะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้โทรมาคุยกันหน่อย
โทรมาจองหน่อยนึง
ถูกต้องกินเลยดีกว่าป๊าถูก
นายโย่งนี่กับข้าวสวยร้อนๆโอ้โห
ให้พ่อตักก่อนเลยพอนิกเนี่ยก็เลงนายโย่งเหมือนกัน
ผมว่าการกินอาหารในเยาวราชของพวกคุณเนี่ยคุณดูรายการเราค่ำคืนนี้แล้วความคิดของคุณต้องเปลี่ยนไปแล้วล่ะเพราะว่าอะไรคุณไม่ต้องมายืนไปดมท่อไอเสียคุณไม่ต้องพาป้ามาไปลำบากคุณมาโรงแรมไชน่าทาวน์
ไม่นิกมีแล้ว ครับผม ใช่ ใช่
คุณก็สามารถกินอาหารอร่อยแบบดินเนอร์ของคุณได้เลย
ราคา 888 เนี่ยทางโรงแรมเนี่ยน่ารักมากนะป๊าเขาให้ได้ถึง4ท่านด้วยกันหารออกมาตกคนไม่กี่บาทเอง
ครับผม
กูถูกอะไรขนาดนี้เนี่ย
แล้วผมมากินมื้อกลางวันได้ปะ
ได้แต่ว่าร้านพวกนี้ที่เปิดกลางวันอ่ะเขาก็ซื้อมาให้ได้ไงแต่ว่าถ้าร้านเขาเปิดกลางคืนอ่ะป๊ามากินกลางวันก็อาจจะไม่ได้กินร้านที่เปิดกลางคืนแค่นั้นเอง
นี่ขอกินขนมปังของอาแปะก่อนได้ไหม
แล้วนี่วันนี้เดี๋ยวเรากินเสร็จนี่ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วเหรอขึ้นไปนอนตีพุงได้เลย
ก็เดี๋ยว ถูกต้อง
โอ้โห
เฮ้ยของหวานมาแล้ว
นี่ของหวานมาแล้วปะ
เข้าถึงนะ
เราถึง
บอกเลย
บอกกันเลยนะฮะถ้าใครอยากมาที่นี่ที่ไหนนะครับป๊า
โรงแรมไชน่าทาวน์
ใช่
เขาจัดโปร
ใช่
ในชุดนี้นอนโรงแรม1 คืน
ครับผม
อาหารแบบนี้
ครับผม
1,488 บาทเท่านั้น
ฮะ
1,488 บาทเท่านั้น
มีอะไรเหรอเฮ้ยป๊า
อะไรครับ
เขาบอกว่าถ้ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World
อ๋อ
1488นี่ on top ลดอีก 10% ลดไปอีก 10% ในราคา1488
ครับ ฮะ เฮ้ยแฟน รายการเราได้ลดอีก 10%
ไอ้ยะโอ้โห
โทรมาเลยโทรมาเลยโทรมาเลยเดี๋ยวนี้
ใจดีมากเลยใจดีมาก ใช่
โทรมาหรือไลน์เข้ามาคุยกับเขาได้เลยนะครับผม
ใช่แล้วล่ะฮะและนี่คือบรรยากาศที่เราพ่อลูกเล่งหงเนี่ยพาทุกท่านครับทั้งเที่ยวทั้งกินและที่สำคัญมากกว่านั้นวันนี้เนี่ยเรายังมีแพ็กเกจดีๆที่อยู่เรียกว่าแบบเป็นสตรีทฟู้ดใจกลางกรุงเทพเลยกับถนนเยาวราชนั่นเองครับป๊า
ครับผม ครับผมเลิกไปได้แล้วไปยืนต่อแถวมากินข้าวเย็นเย็นแอร์เย็นเย็นสั่งได้ด้วยที่โรงแรมไชน่าทาวน์นะครับผม
ใช่แล้วล่ะครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับช่วงแรกของเราครับกับช่วงเฮียสงตีตาย
ตีตาย รู้จักร้านอร่อยแล้วอย่าลืมตามไปชิมกับร้านที่เราแนะนำนะครับ
บ่อยค่ะ เพราะว่าเพื่อนไต้หวันมาเราชอบมาเยาวราชกินอาหารอร่อยอร่อยที่นี่นะถ้วยชามก็สะอาดอาหารนะเราก็ตามสั่งที่นี่บริการดี ห้องน้ำก็สะอาดแอร์ก็เย็นๆเวลาคนไต้หวันมานะเราชอบมาอยู่ที่นี่อยู่ที่ Hotel China นะคะ
สั่งอาหารมาทานเสร็จก็ช้อปปิ้งประหยัดเวลาไปเยอะเลยค่ะ ที่นี่สะอาดมาก แล้วก็โรงแรมก็ดี
ที่เลือกแพ็กเกจนี้ เพราะว่าได้ห้องพักฟรี1คืนกับ2ท่าน และได้อิ่มท้องทานอาหารของอร่อยๆในเยาวราช สามารถจะเลือกได้หลากหลาย โดยไม่ต้องไปเดินรอเข้าคิว มีห้องน้ำห้องท่าบริการพร้อมหมด แล้วก็เรียนเชิญพี่น้องที่จะมาเยาวราชเที่ยวช้อปปิ้งหรือมาพักอาศัยหรือมาทำธุรกิจก็มาพักที่โรงแรม Chinatown Hotel ได้นะครับ
เชิญชวนพี่ๆกับทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าอยู่เมืองไทยต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ มาแวะพักที่โรงแรม Chinatown Hotel ที่นี่นะคะ